สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันหยุดค่ะ วันที่หกนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านทุกทุกท่านที่ได้หยุดนะคะ ได้หยุดแล้วก็พักผ่อนอยู่บ้านนะคะ ชมน้องโชคกันดีกว่านะคะ น้องโชค ก็ อากาศแบบว่า ไม่ร้อนเท่าเท่าสองสามวันก่อน น้องโชคสีก็จะเริ่มแบบว่าสีสีจะเข้าหน่อยหนึ่งนะคะ สีจะชัดเจนมากขึ้น ตอนแรกนั้นแบบร้อนมากๆนะคะ ร้อนสุดๆเลยเนาะสีหาย สีหายไปหมดจริงๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะคะ สีได้นะคะ ราคาเราก็ย่อมเยานะคะ มาดูแต่ละกระถางประมาณเอาไม่ใช่ประมาณบอกราคาไปแต่ละกระถางอาจจะบอกไม่หมดนะคะ โอมาชมอันนี้ก่อนก็แล้วกัน อันนี้เขาเรียกว่ายุค่านะคะ ยุค่า เป็นตัวด่างนะคะ สวยนะคะ ยุค่านี่แปดร้อยรวมส่งค่ะ อันนี้จะเป็นเตยด่างค่ะ เตยด่างสองร้อยห้าสิบรวมส่ง แล้วก็น้องโชค ลูกผสม ลูกผสมทับทิมสยามนะคะ น้องโชคต้นนี้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ต้นนี้ หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ กระถางสิบนิ้วค่ะ ต้นนี้สี่ร้อยบาทค่ะ ด่าง ด่างดีนะคะ ด่างหินอ่อน ด่างขาว ขาวเหลือง ต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะคะ มีเชื้อด่างนะคะ มีเชื้อด่าง สวยงามนะคะ ต้นนี้ อ่ะ ไม่เห็นราคาข้างกระถาง ต่อไปนะคะ หมากผู้หมากเมีย หมากผู้หมากเมีย สองกระถางคู่ไปที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ ใบสวยเด้งดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ โชคเก้าชั้นเขียว เจ็ดร้อยเก้าสิบรวมส่งค่ะ ลูกผสมการูด้าติดด่างค่ะ หกร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ เก้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทรวมส่งค่ะ ต้นนี้ฟอร์มดีฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยนะคะ ฟอร์มดีฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวย เป็นไม้ด่างค่ะ มีฝักแล้วติดฝักแล้วนะคะ ต้นนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทรวมส่งค่ะ นี่ทรงใบดีทรงใบสวยนะคะ เป็นลูกเชื้อด่างแต่ว่าไม่ด่าง เป็นลูกผสมทับทิมสยามด้วยแต่ว่าไม่ติดด่าง <laughs> แต่ทรงใบสวยนะคะ ทรงใบสวย ต้นนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบรวมส่งค่ะ เก้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ลูกผสมการูด้าติดด่างค่ะ บัลลังก์เจ้าสัว สี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่งค่ะ ต้นนี้ก็ สี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่งค่ะ สามร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ หกร้อยเก้าสิบ รวมส่งค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ สี่ร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ การูด้า อืม พออากาศเย็นมาหน่อยหนึ่งน้องโอเคนะคะ สีน้องออกมา สีได้สีดีอยู่นะคะ ต้นนี้ หนึ่งพัน บาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ รวมส่งค่ะ ต้นนี้สวย เป็นดำ ดำแดงมีเชื้อแดงนะคะ มีเชื้อแดง เจ็ดร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ หนึ่งพัน บาทรวมส่งค่ะ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ สวยค่ะ แดดร้อน ใบเบิร์นหมดเลย ว้าว สวยค่ะ ต้นนี้ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ต้นนี้ก็ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ลูกผสมบิวตี้ หนึ่งพัน บาทรวมส่งค่ะ อัญญะค่ะ อัญญะจะเป็นลูกผสม ทับทิมสยาม ดราก้อน แล้วก็การูด้า สามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ กระถาง สิบห้า นิ้วค่ะ สำหรับอัญญะนะคะ ท่านใดไหวก็จัดได้เลย อัญญะสวยแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะ ได้ ได้ ได้ทรงดราก้อน ใบดราก้อน แล้วก็สีของทับทิมสยาม มีต้น ต้นใหญ่ที่เป็นแบบสีแจ่มกว่านี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย แต่อันนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ต้นนี้ก็ด่างมาแล้วค่ะ ใบใหญ่ใบดีสวยนะคะ ต้นนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ รวมส่งค่ะ แล้วก็อันนี้กระถาง สิบห้า นิ้ว ฟอร์มดี ฟอร์มสวยเช่นกันค่ะ ต้นนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ใบไหม้ไปเยอะค่ะสำหรับโชคเก้าชั้น เบิร์นไปเยอะเลย ก็เลี้ยง เลี้ยงใหม่เอาค่ะ เลี้ยงเอาใหม่ก็แล้วกัน เพราะว่าอันนี้ผสมได้แล้วนี่ ผสมได้แล้ว เดี๋ยวหาเกสรตัวผู้ผสม เพราะว่ามีน้ำเชื่อม ติดฝักเยอะนะคะต้นนี้ ถ้าผสมต้นนี้ อ่า ฝักนี้ติดก็สี่ฝัก ราคาไม่แรง สองพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ฟอร์มดีฟอร์มสวย นี่ก็จะเป็นอากาเว่ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ แปดร้อย บาทค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่ต้องเอาลงข้างล่างค่ะ เพราะว่าน้องเบิร์นหมดเลย ใบแบบว่าเบิร์นหมดต้องลงข้างล่างจริงค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ต้นนี้ ต้นนั้นสวย ต้นนี้แม่พันธุ์ค่ะ แม่พันธุ์ ต้องผสมเกสร ต้นนี้อยู่ที่ แปดพันเก้า ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาท เห็นไหมคะ ยังมีความสวยอยู่ค่ะ ถ้าอากาศเย็นซอฟลงมาหน่อยหนึ่ง โชคเก้าชั้นก็ยังโอเคอยู่นะคะ สวย ต้นนี้ค่ะ เก็บได้เลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ต้นนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ไม้ดีไม้สวยอยู่นะคะ สอบถามมาได้เลย หกพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ไซส์ใหญ่มากนะคะ สิบห้า นิ้ว สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ต้นนี้ นี่ก็สวย ใบเบิร์นนิดหนึ่ง โอ้ย เสีย ทรงดีมาก ฟอร์มดีมากค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ สองพันห้าร้อย บาท ลูกผสมทับทิมสยาม อันนี้ก็สวยมากๆนะคะ ใบใหญ่มากๆเลย หกพันเก้าร้อย บาท ใบเด้งมาก สวยจริงๆค่ะ ตรงนี้เป็นมุมน้องโชคค่ะ เอามากองรวมกัน แล้วก็ใช้ เอ่อ น้ำแบบนี้พ่นหมอกให้เขา ไม่งั้นเขาไม่ไหวจริงๆค่ะ เขาไม่ไหวเลย แล้วก็อันนี้ก็สวยมาก หกพันเก้า เห็นไหมคะ ถ้าหน้า หน้าหนาว หน้าฝนโชคเราจะสวยมากๆ เพราะของเราจะเป็นแบบว่าไม้ดีเชื้อดีอะค่ะ เป็นเชื้อดี แต่ตอนนี้คือสี drop ลงน้องไม่ไหว ก็เอามากองรวมกันก่อนหาความสวยยังไม่เจอ เพราะว่ายังไม่ได้ ยังแบบว่า แดดมันแรงมากค่ะ ร้อนมากๆค่ะ สุดๆได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ดูค่ะ เสียหายเสียหายจริงๆ อืมลูกไม้แดงต้นนี้ ใบไหม้หมดเลยค่ะ ตอนแรกใบไม่ไหม้ต้นนี้ราคาเป็นหมื่นเลย ใบไหม้มืดเลยนี่อัญญะค่ะ ต้นนี้ก็อยู่ที่สองพันเก้าร้อยบาท อันนี้อัญญะ สีสุดๆเลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ มีนกสวยงามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจต้นไม้ก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ